เอ้าพี่หมวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะนิวกินข้าวมาหรือยัง
ยังเลยค่ะพี่หมวยพอดีเมื่อเช้าตื่นสายค่ะ
แล้วกินอะไรไหมอ่ะเดี๋ยวพี่เลี้ยงเดี๋ยวพี่ซื้อให้สั่งเลยอยากกินอะไรก็สั่งเลยเนาะ
พี่หมวยหนูตื่นสายยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยอ่ะ
ทำไมไม่ข้าวมาคะแล้วก็มาบ่นว่าปวดท้องปวดท้องมาก็สายยังจะมากินข้าวในเวลางานอีกไม่ได้เรื่องเลยแองเน่เอทสีแดงคุมมันหุ้ยสีฟ้าก็ช่วยลดสิวด้วยนี่
พี่หมวย
อะไร
มาเดี๋ยวติดช่วย
ไม่
ทำไมเดี๋ยวช่วยมา
ว่างหรือไงงานการไม่มีทำจะมาแย่งงานคนอื่นทำเนี่ย
ว่าง
ไม่ไม่ไม่ต้องแกชอบติดผิดติดหน้าติดหลังอยู่เอามาอยู่นี่
เอาติดผิดตรงไหนพี่หมวยอย่ามาใส่ลาย
ไม่ได้ใส่ร้ายเปิดกล้องดูไหมล่ะ
เปิดสิไปเปิดเลย
พี่เกียจเถียง
ชอบเถียงเถียงค่ะไม่ตกฟาก เอาแอคเนเอทไปใช้ดีกว่า
เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าค่ะ
พี่โอนให้พันหนึ่งแล้วขอทอนเป็นเงินสดได้ไหมคะ แถวเนี้ยหาตู้ เอ ที เอ็ม ยากมากเลยนะ
นี่ค่ะแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท
ขอบคุณมากนะคะ
น้องคะ พี่หาตู้ เอ ที เอ็ม แถวนี้ไม่เจอเลย พี่ขอสแกนเอาเงินสดกับน้องได้ไหมคะ
สแกนเท่าไหร่อะคะ
สองพันค่ะ
หนูมีไม่ถึงเลยอะค่ะพี่วันนี้ขายของไม่ค่อยดีเลย
มีเท่าไหร่คะ
มีพันสี่อะค่ะ
งั้นก็เอามาพันสี่ละค่ะ
พันหนึ่งได้ไหมคะพี่อีกสี่ร้อยหนูขอเอาไว้ทอนลูกค้า
ก็ได้ค่ะ
คิดเงินค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบแปดค่ะ
นี่ค่ะ
เอิมพี่ขอทอนเป็นเงินโอนได้ไหมคะพอดีเงินทอนไม่ถึงอะค่ะ
อะไรอ่ะ ตู้ เอ ที เอ็ม แถวนี้ยิ่งหายาก แล้วพี่โอนมาให้หนูแปดร้อยสิบสองบาท เศษสิบสองบาทหนูจะไปกดยังไง ตู้ที่ไหนกดได้
เอิม
เป็นร้านค้าทำไมไม่เตรียมพร้อมคะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะลูกค้า
เอาเงินคืนมาค่ะ ไม่ซื้อละ
อุ๊ย
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ หล่อจัง
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวค่ะ
ผมชื่อท็อปนะครับ มีแฟนหรือยังเอ่ยขอเบอร์ได้ไหมครับ
ค่ะ
นิวไปกินข้าวด้วยกันไหมครับ
ท็อป
เชิญครับที่รัก
เฮ้ย
สวัสดีจ้ะหนูนิว เป็นแฟนท็อปเหรอ
นิวนี่แม่ผมเองนะครับ เดี๋ยวแม่จะไปทานข้าวกับเรา
เออสสวัสดีค่ะคุณแม่ ท็อปเย็นนี้เราไปดูหนังกันไหมโอเคจ้ะเดี๋ยวนิวรอนะ
นิวผมมาแล้วครับ
ท็อป เออคุณแม่สวัสดีค่ะ
นิววันนี้แม่จะไปดูหนังกับเรานะ
ค่ะ
ไปกันเถอะ แม่อยากดูหนังละ เธอไปนั่งหลัง ฉันจะนั่งหน้ากับลูกฉัน
ท็อปเราหยุดงานสามวันอะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมโทรบอกแม่แป๊บนึงแม่จัดกระเป๋าไว้รอเลยนะเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวต่างจังหวัด
ท็อปตั้งแต่คบกันมาน่ะเรายังไม่เคยไปไหนกันสองคนเลยนะไปไหนเธอก็พาแม่ไปด้วย
ก็ผมมีแม่แค่คนเดียวไปไหนผมก็อยากพาแม่ไปด้วย
แต่เราไม่อยากให้แม่เธอไปไง
คุณพูดแบบนี้คุณไม่รักแม่ผมเหรอ
แล้วคุณเคยถามแม่คุณไหมว่าแม่คุณน่ะรักฉันไหม
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงหนูนิว
ผมมีแม่แค่คนเดียวถ้ารับไม่ได้ก็เลิกกันไปเลย
ได้เชิญเธออยู่กับแม่เธอไปเลยไม่อยู่แล้วเบื่อ
ไม่เป็นไรนะครับแม่
คิดตังค์หน่อยค่ะ
สองร้อยจ้ะลูก
นี่ค่ะ
มีแบงค์ย่อยไหมลูก
ไม่มีค่ะ
อ๋อจ้ะ อ่ะนี่จะลูกทอนสามร้อยบาท
ใส่ถุงให้หน่อยค่ะ
อ๋อได้ได้ลูก
อ๋อหนูเพิ่งนึกได้ค่ะหนูมีแบงค์ย่อยอยู่เดี๋ยวเอาแบงค์ห้าร้อยคืนมาเอาแบงค์เอาแบงค์ย่อยไปนะคะ
อ๋อได้ลูก นี่จ้ะ
อ๋อหนูลืมของอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะนี่ค่ะเท่าไหร่ค่ะ
อันนี้ สามร้อยจ้ะลูก
นี่ค่ะ
นี่จ้ะทอนสองร้อยนะ
เออหนูขอถุงใส่ได้ไหมคะพอดีอันนี้เพื่อนฝากซื้อ
อ๋อได้ได้
อ๋อหนูมีแบงค์ย่อยอยู่พอดีสามร้อยเลยค่ะเอาแบงค์ห้าร้อยคืนมาได้ไหมคะไม่ชอบพกแบงค์เยอะ
อ๋อได้จ้ะลูกได้ได้ นี่จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบใจจ้ะลูก
ส่งของทางขนส่งสินค้าจะเกิดความเสียหายไหม แล้วถ้าของพังของแตกจะเอาไปขายต่อได้ยังไงใครจะรับผิดชอบ สั่งของกับร้านอันนาไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยค่ะ เพราะเราเช็คของและแพ็คอย่างดีก่อนที่จะส่งให้ลูกค้า สินค้าไม่เสียหายระหว่างขนส่งแน่นอน หลังจากที่ลูกค้าได้รับของแล้วมีสินค้าตัวไหนเสียหายหรือมีความผิดปกติ ก็ติดต่อกลับมาหาที่ร้านได้เลย ทางเรายินดีรับผิดชอบค่ะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าสั่งของจากร้านอันนาไปขายได้ของแท้คุณภาพตรงปกแน่นอนค่ะ
ขอโทษนะคะ ช่วยดูตัวนี้ให้หน่อยค่ะ หนูยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ หนูซื้อกลับไปหนูจะซื้อไปให้แม่ พอหนูเปิดถุงออกมามันก็เป็นอย่างนี้ หนูก็ไม่รู้ว่าทำไม แล้วหนูยังไม่ได้แกะยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวลูกค้าใจเย็นๆก่อนค่ะ น่าจะผิดพลาดจากทางร้านที่ไม่ได้เช็คก่อน มา เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้ ตัวนี้ค่ะ
มันจะเป็นเหมือนเดิมอีกไหมคะเนี่ย หนูกลัวกลับไปแล้วมันหักอีกรอบ
อ๋อ ถ้างั้นน้องก็แกะลองเลยไหม
โอ๊ย เอาไปก็ไม่รู้จะทนไหมเนี่ย ดูสิ
ต้องถอดรองเท้าด้วยเหรอ พี่คะ หนูฝากซื้อน้ำหอมมาดามฟินหน่อยค่ะ พอดีรองเท้าหนูถอดยาก
อ๋อได้ได้ได้
นี่ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ฮะ แถมโลชั่นด้วยเหรอ คิดเงินค่ะ
ตังทอนสามร้อยห้าสิบเอ็ดจ้า
อ่ะ เดี๋ยวพี่จะเข้าไปเลือกของพี่ต่อ
ขอบคุณมากนะคะพี่ พี่คะ หนูว่าจะเอาของมาฝากวางขายที่ร้านพี่ได้ไหมคะ
ที่ร้านไม่ได้รับฝากค่ะ
หนูกดผิด หนูว่าจะสั่งแค่ชิ้นเดียวแต่มันมาเป็นถาดเลย
โอ้ยแต่ร้านพี่ไม่ได้รับอะค่ะ
หนูฝากวางเฉยๆค่ะพี่ ถ้าขายได้ค่อยเอาเงินให้หนู
พี่กลัวมันมีปัญหายุ่งยากอะค่ะ
ไม่มีปัญหาหรอกพี่ ขายได้กี่ชิ้นค่อยจ่ายให้หนูตามจำนวนชิ้นก็ได้ ช่วยหนูหน่อยนะคะพี่ หนูก็ไม่รู้จะใช้ยังไงหมด
ก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้ามันขายได้น้องค่อยมาเก็บเงินนะคะ
ได้ค่ะพี่ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่คะ เป็นไงบ้างขายได้ไหมฮะ ขายไม่ได้เลยสักชิ้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ย งั้นพี่จ่ายเงินหนูมาก่อนได้ไหมอะ
แต่เราตกลงกันว่าขายได้พี่ถึงจ่ายนะคะ
แล้วเมื่อไหร่จะขายได้ล่ะ นี่ก็ผ่านมาตั้งหลายวันแล้วนะ
ก็มันขายไม่ได้จะให้พี่ทำยังไงล่ะคะ
จ่ายมาเถอะยังไงของมันก็วางอยู่ร้านพี่ไม่หายไปไหนหรอก ถ้าพี่จ่ายให้หนูวันเนี้ยถาดนี้หนูเอาแค่สี่ร้อยก็พอ
งั้นพี่ไม่เอาค่ะ น้องเอาของน้องกลับไปเลยนะคะ
เออ งั้นเอาไว้นี้ก่อนก็ได้ ขายได้เดี๋ยวมาเอา
โอ้ยเหนื่อยนิวสั่งน้ำกินกันเถอะ
กินไม่ได้นิวเป็นประจำเดือน
เกี่ยวอะไรวะพี่ก็เป็นประจำเดือนพี่ยังกินเลยเนี่ย
พี่หมวยบ้านนิวถือถือมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้ว ห้ามกินของเย็น
โอ้ยถือหนักก็วางบ้างโบราณโบราณอะไรเขาสอนกินเข้าไปน้ำเย็นๆอ่ะมันจะได้สดชื่นหิวน้ำไว้ เหม็นอะไรกินตุตุ อือนิวแกสระผมบ้างไหมเนี่ย
นิวไม่ได้สระผมมาอาทิตย์หนึ่งแล้วอ่ะพี่หมวย ก็นี่เป็นประจำเดือนไง คนโบราณบอกว่าห้ามสระผม
อีกแล้ว งั้นต่อไปแกก็อยู่บ้านนะเวลาเป็นประจำเดือนไม่ต้องมาทำงานหรอก เออก่อนแกกลับบ้านเอาแชมพูวาลิสไปใช้ด้วยตัวนี้จะทำให้ผมหอมผมแกยิ่งยาวๆอยู่อย่ามาปล่อยให้ผมเหม็นแล้วก็ผมยุ่งเหยิงแบบนี้ไม่ได้นะอ่ะเอาไปใช้
ขอบคุณนะพี่หมวย แต่ว่าอีก สามสี่ วันนู่นแหละประจำเดือนหายหนูถึงจะสระ
โอ้ยโพดเนาะ
เราเพิ่งเติมไปเองนะเม
พี่เมย์แต่เพิ่งเติมไปเมื่อกี้นี้เองทำไมไม่ไปเอาอยู่สต็อกล่ะ
เมอีกแล้วนะ
ลูกค้าใน ติ๊กต็อก สั่งมา ก็เลยมาเอาหน้าร้าน
ไม่ได้ หน้าร้านก็ต้องขายเหมือนกันงั้นแบบนี้ต้องให้ป้านกตัดสินแบ่งกันคนละครึ่งไหม
ป้านกเมื่อกี้หนูไปเอาของหน้าร้านมาส่งออนไลน์ แล้วทีนี้หมวบอกว่าหน้าร้านมันของมันมีน้อยอะค่ะ
อืม
ก็มันมีน้อยจริงๆนะคะป้านก
ป้านกจะแบ่งกันยังไงคะ
ก็ต้องดูว่าตัวไหนมันขายหน้าร้านดี ตัวไหนมันขายออนไลน์ดี ถ้าตัวไหนที่หน้าร้านขายไม่ดี แต่ออนไลน์อ่ะขายได้เยอะ ก็ต้องให้ออนไลน์สรุปแล้วก็ต้องแบ่งกันทำงานด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกัน ดีแล้วทั้งหน้าร้านแล้วก็ออนไลน์อ่ะนะรักกัน
งั้นเราก็รักกันนะ
โอ้ยโอ้ย